ก
มันคาใจ
โอ้โหสั่นด้วย สั่นพร้อมแตก <laughs>
อันนี้ไม่สั่น หน้าป่าอะไรวะเนี่ย
เรื่องปกติ
เด็ก2 ขวบ
มาแล้วครับอุ้ยมาคนแรกเลยครับลูกศิษย์โนหนึ่ง สวัสดีไททันคาเมราเปลี่ยนรูปใหม่ซะด้วย มาคนแรกมาคนแรกจริง สวัสดีครับสวัสดีนิชาครับโอ้สวัสดีใบตอง Channel สวัสดีครับ พี่คำสั่นปึ้งพี่ชื่อเบลครับไม่ได้ชื่อคำสั่นปึ้ง ใบตองทำอะไรอยู่เสาร์นี้ทำคลิปกันแบบยิ่งใหญ่เลยดีกว่าเรา สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ฝากติดตามใบตอง น้องสุดที่รักของพี่ด้วยนะครับที่พี่ปักหมุดไว้ ยูคิจิเอ้ยไม่เจอนานเลยยูคิจิ ไม่เจอนานเลยนะครับยูคิจิ นิชา พี่เบลอยู่ที่ไหนครับอยู่โรบินสันครับ มีเต่าบินมากินด้วยแต่ว่าหมดแล้ว ใครเคยกินเต่าบินมั่งใครเคยกินเต่าบินมั่ง ไปเอามา สวัสดีครับ ผมติดตามพี่อยู่ทำไมผมอ่านว่ามันเป็น อะไรอะเต่าขี้อายผม ติดตามใบตองแล้วโอเคครับผม ฉันคิดถึงคุณหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงสวัสดีครับฮัลโหล อ๋อนึกว่าเสียง พี่เบลตอนนี้กี่แสนแล้ว570,000มั้ง มีใครชอบกินฮอทดอกเหมือนพี่มั่งมีใครชอบกินฮอทดอกเหมือนพี่มั่งคอมเมนต์พิมพ์หนึ่งมาใครชอบกินฮอทดอกพิมพ์หนึ่งมา สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าจ่านะคะแต่คุณครูประจำโรงเรียนหนู ผมกูไปเล่นเพื่อนไปฮอทดอกก็มันก็เหมือนไส้กรอกใช่แล้ว Hello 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 เอ้ยยูคิจิเราไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ยยูคิจิ จำผมได้ไหมครับจำได้ครับ ไปดูคลิปล่าสุดพี่ยังฝากไปดูคลิปแล้วคอมเมนต์ล่าสุดพี่ด้วยนะชื่อคลิปว่า ไปซื้อขนมกันจ้าอย่าลืมไปดูคลิปใหม่ล่าสุดพี่ด้วยนะไปคอมเมนต์ด้วย ชื่อคลิปว่า ไปซื้อขนมกันจ้า ไปคอมเมนต์ให้ด้วยนะ อ่ะกิน โอ้ ร้อน ผมเห็นแล้วมาแล้วสวัสดีครับ ไปดูคลิปล่าสุดพี่ด้วยนะคอมเมนต์ให้ด้วยชื่อคลิปว่าไปซื้อขนม กันจ้า หายงอนแล้วสวัสดีครับมีตังสวัสดีครับ พี่เบลชื่อว่าอะไรเหรอครับมาช้าแต่นะครับคำคมไม่มีหรอกผิดถูกมีแต่ใส่เดียวคนสันดานบดีอื้อ พี่เบลวันเสาร์เล่นน้ำกันจัดไป วันเสาร์มาทำคอนเทนต์กันไวๆเลยนะเดี๋ยวพี่ทักไป อย่าลืมไปติดตามใบตองด้วยนะครับที่พี่คอมปักหมุดไว้แล้วก็ เวลาไปเล่นน้ำเราจะทำคอนเทนต์ โดดน้ำถ้าตามใจคนดูกันนะครับถ้าสนใจก็เข้าไปดูกันได้ พี่ครับผมอยู่นานไม่ได้นะโอเคครับออกัส โอเคครับอยากให้สุ่มช่องค่ะเอาพี่เบลลงแล้วนะคะเฮ้ยจริงเหรอ สุ่มช่องพี่ว่าจะทำแค่อาทิตย์ละ1วันพอนะครับเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ค่อนข้างดราม่าแต่ว่าถ้าผักบุ้งทำคลิปให้พี่เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูคลิปผักบุ้งแล้วกัน ผัก บุ้งทำคลิปให้พี่ โอเค จะไปดูช่องผักบุ้งจากในคอมเมนต์น่าจะมีอยู่แล้วนะ ป้าเดี๋ยวไปดูกันว่าผักบุ้งทำคลิปอะไรให้พี่นะทุกคน คลิปล่าสุดก็คืออันนี้นะ ไป อู้วาดเองเลยเหรอเนี่ย พี่เบลน่ารักจุง เฮ้ยวาดเองเลยเหรอเนี่ยเฟี้ยวนะ Love เข้าไปดูแล้วนะครับ ทำให้ก็เข้าไปดูให้เลยเย็ดโยโด เปิ้ลเลย มาแล้วค่ะ Hi Hi Where you come from สวัสดีค่ะน้องบับเบิล เขาก็ทำคลิป มีชื่อพี่เบลด้วย เอ้าจริงเหรอ ชื่อคลิปอะไรครับพี่เบล ชื่อคลิปล่าสุดพี่เหรอ ชื่อคลิปว่า ชื่ออะไรวะลืมละ ไปซื้อขนม
อ่ะดูดู คลิป
เราไปซื้อขนมเซเว่นกันก่อนเลยจ้า
ไปซื้อขนมกันก่อนแล้วจ้า คลิปนี้นะ
เราไปซื้อขนมเซเว่นกันก่อนเลยจ้า
ถ่ายกับพี่จีนะทุกคน เออพี่ลืมไปว่าพี่เอา account พี่เฟยมาเล่นนะ แล้วเมื่อกี้เม้นช่องผักบุ้ง <laughs> เดี๋ยวพี่ไปลบก่อน เดี๋ยวไปแก้ใหม่
ไม่ต้องโหก็เหม็นไปเลย
หนูติดตามพี่แล้ว ขอบคุณครับ คลิปใหม่ผมมีชื่อพี่เบลด้วยนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะครับ หนูโหลด IG มา ไม่รู้อยู่ก็โหลด ไปไม่ดูพี่แล้วพี่เบลไม่อ่านเม้นต์หนูเลย ผมดูแล้วขอบคุณครับ วันนี้ไม่ได้ทำสุ่มดูช่องนะครับ ทุกคนก็จะไม่ได้ดูคลิปใครเลยนะครับ แค่อยากเข้าไปดูคลิปผักบุ้งเฉยๆโอ้ฮอทดอกอะไรมั่ง Halo saya dari Indonesia I love Indonesia พี่กินอะไรคะกินฮอทดอก นี่ครับพี่กินฮอทดอกอยู่นะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ หนูชอบดูคลิปพี่เบลมากขอบคุณครับผม โหลด ID มาแต่อยากรู้ครับว่าโหลดมาทำไม น้องไบร์ทมาแล้ว สวัสดีแยมสตรอเบอรี่ครับ ดีใจนะที่แยมสตรอเบอรี่กับยูคิจิมาดูวันนี้ นานๆเจอกันที ไททันคาเมล่าฮ่าฮ่าฮ่าติดตาม IG พี่ทุกวัน เฮ้ยจริงเหรออ๋อมีตัง YouTube เล่นได้แล้วเหรอ พี่เบลเริ่มเล่น Roblox ยัง รอแป๊บรอแป๊บรอคอมพี่ก่อนพี่จะ ไลฟ์ผ่านคอม พี่เบลลองกลับไปดูอีกรอบผมทำอะไรก็ไม่รู้ ใน YouTube ดูคลิปเราครับจำได้บอใครนี่ ถ้าเล่น Roblox เดี๋ยวสอนเล่น Blox Fruits เฮ้ยอยากเล่นอยู่นะ ฮอทดอกกินเพลินมากเลยนะ หนูไม่ทันพี่เบลวันนี้หนูทันใช่ไหมใช่ หนูผู้ติดตามใหม่ค่ะชื่ออะไรครับ อันนี้อ่านว่าอีเวทอ๋ออีเวท หนูไปดูคลิปไปเซเว่นกันจ้า แล้วหนูก็คอมเมนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณครับน้องไอซ์ เฟซพี่เบลชื่ออะไรคะ ใน YouTube ลงไว้อยู่นะครับ เข้าไปติดตามกันได้เลย หนูไงเปลี่ยนชื่อช่อง ใครอ่ะ อ้วงเหรอ ผมมาแล้ว เหลืออีก8วันจะเปิดช่อง เย้ เอาพี่เบลเอามือมาจับโทรศัพท์ ผมนึกว่าจะปิดไลฟ์อ๋อ มือถือขาตั้งอันนี้มันไม่ดีนะ ดูดิ มันสั่น พี่ก็กลัวมันจะ คว่ำนะ คอมเมนต์หัวใจ2ดวงให้พี่เบลด้วย ดีมาก ช่องที่ชอบในอันดับ1 watdibell ช่องที่2แป้งซีบิง เฮ้ย คุณชอบช่องผมมากกว่า คุณแป้งซีบิง เหรอเนี่ยผมซึ้งใจมากเลย เดี๋ยววันที่29พี่ไปงาน YouTube นะ ถ้าเจอ พวกยูทูบเบอร์จะถ่ายรูปมาให้ดูนะ แป้งซีบิง แจ็คแป๊บโฮ คิวเทออปป้า สไปเอสพีดี ใครอยากให้พี่ถ่ายรูปกับใครก็คอมเมนต์มานะ ถ้าพี่เจอพี่จะไปถ่ายมาให้ดู เป็นผู้ติดตามใหม่มาริวัน เฮิร์ต หัวใจสีฟ้า ไม่อ่านหนูจริงดิ ใบตองกับอือแล้วขนุนเปิดเทอม16พฤษภานี้ เอ้ย รู้ได้ไงอ่ะ ไปแล้วนะคะ ไม่ฟังเลย หนูชอบแป้งซีบิงกว่าจักรยานที่2เลยนะ พี่เบลสร้างช่องมากี่ปีแล้ว สร้างมานานมาก สร้าง YouTube มาแต่ไม่สร้างช่องมานานมาก แต่มาทำ YouTube จริงจังก็คือเดือนอะไรวะ สิงหาปีที่แล้ว หนูชอบแป้งซีบิงอันดับ1พี่อันดับ2นี่แหละ อยู่ติดตามพี่ก่อนนะ ให้พี่ไปถึง1ล้านซับตามความฝันก่อนนะทุกคน หนูกดติดตามนานแล้ว แต่หนูไม่ค่อย นะคะ ผมชอบคิวเทออปป้า แต่ผมชอบพี่เบลมากกว่า โอ้โห เป็นไง เขินเลยอะ ดูดิ เขินจนกินแตงแทนไส้กรอกละ ถ้าเจอนะจะถ่ายมาฝากทุกคนนะครับผมเป็น FC ขอบคุณครับน้องหยก ถ่ายรูปพี่แป้งหน่อยค่ะได้ครับถ้าเจอนะ หนูเหมือนเคยเจอช่องพี่เบลมานานแล้ว watdibell คุ้นมากเลยนึกถึงตลอดเลย ช่อง watdibell มันก็คือช่องที่แบบโตไวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าไม่ได้ทุกคนมาก็ไม่โตนะมันโตเพราะว่าทุกคนมาดูเนี่ยแหละ พี่เบลสุดหล่อพี่อันดับหนึ่ง พี่นัทจ๋าอันดับสอง อยากให้พี่ถ่ายรูปกับยูทูบเบอร์ไมค์แมกเนต ไม่ดีกว่าอันดับหนึ่งพี่แป้ง อันดับสองอะไรเนี่ย ชอบพี่เบลมากที่สุด QT Oppa vs watdibell <laughs> เรายังห่างกันนะ ได้เฟซพี่แล้ว พี่กลัวผี <coughs> โอ้ยตอนดอกติดคอ พี่กลัวผีไหมโคตรกลัวนะทุกคนโคตรกลัวนะ พี่จำหนูได้ไหมจำได้ครับ น่ากินน้ำลายไหลย้อย แทนที่จะกินฮอทดอกกินไส้กรอกสีเขียว ทีมพี่เบลขอบคุณครับพี่เบลคือไอดอลชอบมากๆลอยเดี๋ยวพี่จะตีลังกากลางห้างเลยดีไหมทุกคน ก็แบบว่าให้แบบ ตีนฟาดโต๊ะอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยได้ปะ ทำไมหล่อขึ้นจริงเหรอหล่อขึ้นหรือว่าน้ำหนักขึ้น ไม่ได้มุสาวมีคำคมครับไม่มีหรอกคำอธิบายมีแต่ระบายสีเย็ดเก้เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ เดี๋ยวพี่เอาไปเล่นบ้าง พี่เบลไม่อ่านของผมเลยกดแล้ว ชื่อร้านอะไรเหรอครับเป็นร้านในโลนะ คำสั่นปึ้งแล้วพี่จะล่าท้าผีทำไมอ่ะ มันเป็นความท้าทายครับมันก็สนุกดี หนูเห็นแล้วอยากกินเลยแต่ไม่มีทางได้กิน เพราะอาของหนูไม่มีเงิน กินอะไรสักอย่างเนี่ยอะไรไม่รู้ สู้ๆนะฮอทดอกมันก็ไม่ได้แพงทุกคนอันละประมาณ10 บาท ราคาพอๆกับมาม่าเลยนะ พี่ก็ไม่ได้กินบ่อย ส่วนใหญ่พี่ก็กินมาม่าไปวันๆนะทุกคนไม่ค่อยมีตังค์ไปกินแบบ บนตึกใบหยกอะไรเงี้ย ทำไม ได้ย่าหนูบอกว่าจะ ว่าพี่จะจับหนูไปเรียกค่าไถ่บ้าบอ <chuckles> ฉันจะไปจับมือทำไม สวัสดีครับเพิ่งมาครับติดตามแล้วขอบคุณครับเขาหลอกให้เรามาดูช่องพี่เปล่า หนูงงนะครับพวกพี่ ไม่มีเวลาอ่าน ทีไรงงทุกทีมันอ่านไม่ทันจริงๆนะทุกคนเวลาเม้นต์มันรัวๆมันก็จะดันขึ้นไปพี่อ่านไม่ทันจริงๆ อ้ออิ่ม นานๆทีจะกินเหรอคะใช่ครับนานๆทีจะกินมากกว่าครับผม ร้อนมากหนูมีคำคมบาดใจจะมาฝากถัดไปครับ หนูดูพี่ทุกวันเลย หนูเพิ่งล่าท้าผี พี่ฝ้ายพี่เฟิร์นใบตองไม่ค่อยมาเป็น ตัวถ่วงไลฟ์สดเลย <chuckles> จากคำเล่าขานตั้งแต่โบราณลำปึ้งเนี่ยเราชอบเราดูคลิปเยอะ พี่รู้จักลุงโทนี่ไหมรู้จักครับ อย่าลืมดูคลิปล่าสุดพี่ด้วยนะทุกคน คลิปที่พี่ไปซื้อขนมอ่ะอย่าลืมไปคอมเมนต์ให้ด้วยนะ ไม่ได้มุสาวาปึงพ่อแม่หนู ไม่ให้ดูพี่เบลแต่หนูก็ยังดูเพราะพี่เบลเป็นที่หนึ่งในใจสุดยอด สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ พี่ที่นมเย็นหรือว่าโกโก้หนูทีมโกโก้ทำไมหล่อขึ้นจริงปะเนี่ย ไปแล้วเขาเก็บโต๊ะแล้วเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง QT ออปป้าเป็นคนเกาหลีพี่เบลนี้สุ่มดูช่องไหมน่าจะไม่ได้สุ่มนะครับวันนี้แต่ว่าถ้าว่างที่บ้านเดี๋ยวจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะ เจอกันใหม่ทุกคนเดี๋ยวเขาจะเก็บโต๊ะละ บ๊ายบาย